ครับผม มื้อนี้ก็สิมาพามาเบิ่งกบแม่พันธุ์นะครับ ก่อนสิเป็นลูกอ๊อดก็ต้องมีแม่ลูกอ๊อดก่อนนะครับ
นี่ลูกว่าอะไร
ก่อนจะเป็นลูกอ๊อด เราก็ต้องมีแม่ลูกอ๊อดหรือแม่กบนั่นเองนะครับ เป็นแม่กบนั่นเองนะครับผม ใบเฟิร์นก็ตื่นเต้นมากนะครับ มาจะเจอ น้องใบเฟิร์นก็มาเจอกบ มีไก่ด้วย ฝั่งนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวน้อยๆ เขาเอิ้นตัวผู้นะครับ ฝั่งนี้เป็นตัวผู้ ตอนนี้ก็แยกกันอยู่นะครับ เพราะว่าแม่เริ่มไข่ อาจจะวางไข่แล้วอยู่ร่วมกันบ่ได้นะครับ เราต้องแยกออกนะครับ อันนี้คือกบตัวผู้นะครับ
นี่แหละ
นี่แหละลูก เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ เลย ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก นี่ไง กบ โอ้โห ก่อนจะเป็นลูกอ๊อดก็ต้องมีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ เป็นกบเฮานะครับ เป็นกบ ฝั่งนี้เป็นกบตัวผู้ เป็นกบตัวผู้นะครับ เดี๋ยวมาดูกบตัวเมียกันครับ ตัวเมียก็จะตัวอ้วนๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังมีไข่อยู่ในท้องนะครับ ก่อนจะเป็นลูกอ๊อด ตอนนี้ก่อนจะเป็นลูกอ๊อดก็ต้องมีแม่ลูกอ๊อด แม่พันธุ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีแม่พันธุ์แล้ว เดี๋ยวพอคลิปหน้าผมก็จะพาไปเบิ่ง เป็นคลิปลูกอ๊อดนะครับ ที่แม่พันธุ์แล้วก็สิกลายเป็นโตลูกอ๊อดนะครับ ลงไปก่อนไก่ บ่อยากเข้ากล้องปานนั้นบ่ อย่างไก่ก็อยากเข้ากล้องเพราะไก่นะครับ ไก่ก็หลายนะครับ น้องเฟิร์นอย่าไปใกล้มันลูก ตอนนี้คือกบนะครับ เดี๋ยว อันนี้คือกบ กบก่อนจะเป็นลูกอ๊อดนะครับ ฝากไผเข้ามากะฝากช่องน้อยๆ ช่องหนึ่งนะครับ ช่องอีสาน คนอีสานบ้านเฮากะฝากกดติดตามไว้นะครับ เพื่อไผสนใจลูกอ๊อดลูกกบอยู่ในเขตจังหวัดอุบลนะครับ อยู่เขตจังหวัดอุบล อำเภอเดช สามารถสอบถาม คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีขายนะครับ ถ้าเลยหน้านี้ไปก็จะหมดแล้วนะครับ จะสามารถขายได้ในระยะเดือน 2 เดือนนี้นะครับ เพราะว่าจะผลิตลูกอ๊อดให้เฮาได้สามารถนำไปเลี้ยง นำไปขาย นำไปเลี้ยง นำไปเลี้ยงต่อได้นะครับ ต่อยอดได้ ก็จะเป็นกบแม่พันธุ์ครับตัวนี้ หลังจากคลิปนี้แล้ว เฮาก็จะพาไปเบิ่งลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อด ตอนนี้แม่ลูกอ๊อดนะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นลูกอ๊อด เพราะว่ายังไข่อยู่ในท้องครับ ถ้าไข่ออกมาแล้วสิพาไปเบิ่งว่ามันสิเป็นโตจังไหนนะครับผม ฝากช่องน้อยๆ ช่องหนึ่งไว้นำนะครับ สำหรับช่องอีสานบ้านเฮานะครับผม เป็นอาจจะอีสานบ้านเฮา ผีบ้าพาแซ่บกะซ่างครับ ก็จะเป็นคลิปอีสานบ้านเฮานะครับ ส่วนนี้น้องใบเฟิร์นทีวี น้องเฟิร์น สวัสดีค่ะหน่อยลูก ฝากช่องน้องใบเฟิร์นทีวีนำนะครับ น้องใบเฟิร์นทีวีครับ ก็จะเป็นช่องของน้องใบเฟิร์นเองนะครับ อันนี้เป็นช่องของพ่อเพชรนะครับ จะเป็นช่องเกี่ยวกับสัตว์อีสานนะครับ เป็นอีสานบ้านเฮาฮอดฤดูดำนา ฮอดฤดูมีน้ำมีใน เฮาก็สามารถเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆ ไว้กินไว้ขายได้หมดนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้นำนะครับผม นี่เป็นช่องของพ่อเพชรนะครับ เป็นช่องอีสานนะครับ ก็อีกช่องหนึ่งเป็นช่องของน้องใบเฟิร์นทีวีนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กับอีกช่องหนึ่งจะเป็นเพชรเซอร์วิสแอร์นะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับระบบแอร์รถยนต์ ระบบไฟฟ้ารถยนต์ กันรีโมทกันขโมย ถ้าใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากสามช่องไว้นำ นี่นำนะครับ ว่าถ้าอยากรู้เรื่องซ่อมรถ แอร์รถไม่เย็น ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ในเพชรเซอร์วิสแอร์รถยนต์นะครับ หรือถ้ามีลูกน้อย สามารถกดเข้าไปติดตามน้องใบเฟิร์นทีวีได้ ใช่ไหมคะน้องใบเฟิร์น
ใช่
นี่ก็จะเป็นช่องอีสานนะครับ เป็นช่อง ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องอีสานล้วนๆ นะครับผม โอเคครับ หลังจากคลิปนี้แล้วผมก็จะพาไปเบิ่งลูกอ๊อด ลูกอ๊อดนะครับ ว่าลูกสิเป็นโตจังไดครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับผม สวัสดีครับผม